เมื่อเราได้มีโอกาสที่จะพาเราพุทธสาวิกาน้อยๆไปเห็นวิถีชีวิตที่แม่น้ำคงคานะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ถึงธรรมชาติที่มองว่า ชีวิตขาดน้ำไม่ได้จริงๆค่ะ เวลาที่เราเห็นว่าชีวิตก็คือดินน้ำไฟลมและน้ำที่เป็นส่วนประกอบของชีวิตได้รับการกตัญญูต่อชาวอินเดีย เขาได้รู้ว่าชีวิตที่เกิดมาและชีวิตที่ตายไปเป็นเรื่องเดียวกันเกิดกับตายเป็นเรื่องที่มนุษย์สุดจะเลี่ยงจริงๆนะคะการเกิดที่ได้มาพร้อมกับการตายและการได้เรียนรู้ในวัฒนธรรมที่หลากหลายที่มีการเคารพดินน้ำไฟลมนั้นก็ทำให้พุทธสาวิกาได้เรียนรู้ในวัฒนธรรมที่แตกต่างและยังเคารพในความหลากหลายได้ และเมื่อเรารู้ว่าชีวิตของเราก็มาจากตระกูลเดียวกันคือดินน้ำไฟลมเราจึงมองว่ามนุษย์ทั้งผองเป็นพี่น้องกันจริงๆค่ะ ความเชื่อต่างกันแต่เป้าหมายของการใช้ชีวิตเพื่อความเป็นอิสระชนเป็นเป้าหมายสำคัญที่เราต้องเคารพความแตกต่างค่ะ มีความเหมือนอยู่ในความต่างและมีอิสระอยู่ในท่ามกลางโลกที่กำลังสับสนและวุ่นวายนะคะ โลกจะเป็นอย่างที่โลกเป็นแต่ใจของเราจะไม่เป็นทุกข์ค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะ
ฉัน มีความสุขเล็กๆในใจฉัน
ร่วมธรรมสวัสดีโดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน